ไม่ก่อกองไฟใต้แนวสายไฟฟ้า
โอ้ยอากาศดีจังเลยอ่ะ
โอ้ยดูนั่นสิครับ ตรงหน้ารีสอร์ทเขาก่อกองไฟกันด้วย เราไปเดินดูกันเถอะครับ
พี่ว่าอันตรายออกก่อกองไฟสูงๆใกล้สายไฟฟ้าแบบนั้นน่ะ
การก่อกองไฟหรือเผาสิ่งต่างๆใกล้สายไฟนั้นอันตรายมากนะครับ เพราะการเผาไหม้จำนวนมากๆจะทำให้เกิดเขม่าวควันหรือเปลวไฟที่ลุกลามสูงส่งผลให้สายไฟฟ้าละลายและอุปกรณ์ไฟฟ้าชำรุดเสียหายและอาจทำให้กระแสไฟฟ้าลัดวงจรลงสู่พื้นดินส่งผลให้ผู้ที่อยู่ใกล้เหตุการณ์ได้รับอันตรายและอาจร้ายแรงจนทำให้เกิดไฟฟ้าดับสร้างความเสียหายในวงกว้างอีกด้วยนะครับ
เพื่อความปลอดภัยเราไปบอกให้เขาก่อกองไฟเล็กๆดีกว่าไหมครับพี่เบ๊บ
ฉลาดจริงๆน้องเรา
สนับสนุนรายการโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค